ราคาทองคำย่อตัวลง โดยได้รับแรงกดดันจากแรงขายทางเทคนิคและการฟื้นตัวของดอลลาร์ หลังนางแมรี่ เดลี ประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโก ให้สัมภาษณ์กับ The Wall Street Journal WSJ โดยได้ออกมาคัดค้านการลดอัตราดอกเบี้ย 50 bps ในเดือนกันยายน โดยระบุว่ายังไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องเร่งลดดอกเบี้ยขนาดใหญ่ และตั้งข้อสังเกตว่าตลาดแรงงานตอนนี้ไม่ได้แย่ในทางเทคนิค ราคาทดสอบแนวต้านบริเวณ 3,369 ดอลลาร์ 3,382 ก่อนจะมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา อย่างไรก็ดี หากการย่อตัวเริ่มทำ higher low เหนือ 3,330 ดอลลาร์ จะทำให้มุมมองเชิงบวกในทางเทคนิคเพิ่มขึ้น กลับกันหากราคาไม่สามารถยืนเหนือ 3,330 ดอลลาร์ ได้ประเมินว่าการพักตัวในช่วงที่ผ่านมายังไม่จบ สำหรับกลยุทธ์การลงทุน หลังจากเข้าสถานะซื้อใหม่บริเวณ 3342 3330 ดอลลาร์ต่อออนซ์แล้ว แนะนำขายกำไรสถานะซื้อหากไม่ผ่าน 3,369 ถึง 3,355 ดอลลาร์ต่อออนซ์ พร้อมขยับ Trailing Stop มาเหนือทุนเพื่อล็อกกำไรการเข้าสถานะใหม่รอย่อแล้วเสี่ยงซื้อหากราคาไม่หลุด 3,342 ถึง 3,330 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ตัดขาดทุนหากหลุด 3,330 ดอลลาร์ต่อออนซ์